สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวง่ามตัวใหม่นะครับ เป็นง่ามเวียดนาม หัวง่ามใส่ยางเนี่ย ขนาด ยี่สิบห้า มิลนะครับ เป็น body ที่ออกแนวเหลี่ยมๆนะฮะ เราจะเรียกรุ่นนี้ว่าเป็น Tranformer แล้วกันนะครับ ตัวนี้ การออกแบบก็คือ เป็น เอ่อ พี เอฟ เอส Style นะครับ ก็จะมีช่องว่างนิดเดียวนะฮะ ง่ามไม่ใหญ่มากกำลังพอดี นะครับ ก็พอดีจับ สำหรับไซส์ของคนเอเชียนะฮะ ก็ รูปร่างสวยงามนะครับ มีน็อตไทเทเนียมเนี่ยทั้งหมด เก้า ตัว ซึ่ง เก้า ตัวเนี้ย
อย่างอย่าง
เอ่อ
ที่เขาปั่นวิวอ่ะ
เป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ แปดร้อย นะครับ ถือว่า เอ่อค่อนข้างสูง นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวน็อตที่เป็นไทเทไม่แท้ก็จะสีประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นลุงๆนะ มันจะเป็นลุงๆ ครับ ตัวนี้เป็นไทเทแท้เลยนะครับ แล้วก็ ตรงตรงง่ามเนี่ย ยี่สิบห้า มิลเนี่ย เราสามารถใส่ยางที่ หนาๆได้นะครับ ผมตัดไปแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะไปลองยิงที่ที่เป้าเอานะครับ ก็ผมบอกเลยว่าตัวนี้แรงแน่นอน เพราะว่า เเราใส่ไอ้ยางหนาๆขนาดเนี้ย เวลายิงเนี่ย ผมบอกเลยแรงวัวตายควายล้มนะครับ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวไปเจอกันที่สนาม มาครับ เดี๋ยวผมจะมาลองตัว Tranformer ให้ดูนะฮะ ก็เมื่อกี้ เราดูรายละเอียดกัน ค่อนข้าง ละเอียดกันแล้วนะครับ นี่ก็เดี๋ยวจะยิงนะฮะ ยางที่ใช้ก็คือ Precise นะครับ ขนาดความยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ความกว้าง ยี่สิบสี่ นะครับ แต่หัวง่ามเนี่ยมันสามารถใส่ได้ ยี่สิบห้า แต่ผมจะใส่แค่ ยี่สิบสี่ มันกำลังพอดีนะครับ ยี่สิบสี่ สิบสาม นะครับ เดี๋ยวลองดูฮะ วันนี้จะลองมายิงกระบอกดูแล้วกันนะครับ ว่า ความแรงมันจะแรงแค่ไหนนะฮะ เราไม่ได้ไม่เน้นแม่น เดี๋ยวลองเอาสะใจนิดนึง
Chỉ vì thứ tha bao lâu anh cứ như người thứ ba. Đừng nhìn anh đôi mắt cất sâu ở phía sau,
น่า น่าเอาไปแข่งรายการแอตตัมมากเลย แต่พอดีของเพิ่งมาแข่งไปเรียบร้อยแล้ว ยิงไปขำไปฮะ แรงครับแรงมาก อันนี้คือ ง่ามหัว ยี่สิบห้า มิลนะครับ ซึ่ง ไม่ค่อยมีนะฮะ อันนี้ผมสั่งพิเศษมานะครับ มีแค่สามตัวเท่านั้นนะฮะ ตัวนี้นะครับ ผมจะเก็บเอาไว้ใช้เองนะฮะ เหลือสองตัวนะครับ ก็ พี่ๆท่านใดสนใจก็ทักทักมาได้นะ ตัวละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท เฉพาะน็อตก็แปดร้อยกว่าบาทแล้ว แต่เด็ดจริง ฟังเสียงชัดๆจัดๆ เอาดอกนี้ไม่โดน เล่นไปก่อน กระป๋องรูเบลเลอร์เลย เดี๋ยวผมจะไปหยิบกระป๋องมาให้ดูนะครับ สามทีนะ ว่ามันจะขนาดไหน
Phủ lâu nay vắng, ly rượu say đắng hơi mày nào cay, ai còn vương vấn phương trời mây, tình trao như gió heo bay, câu thể xưa vỡ trong chiều mưa.
นี่นะครับ แผลที่ เกิดจากการยิง สามทีนะฮะ คิดดูว่า ลูกยี่สิบห้าเอยางยี่สิบห้ามิลน่ะ มันแรงมาก ทะลุหลังแบบ แผลเวอร์เหมือนใช้ปืนลูกใหญ่ๆนะครับก็ ทดสอบกันได้เห็นเลยนะครับว่า เจ้าตัว Tranformer เนี่ย ถ้าเราเซ็ตยางดีๆอันนี้ผมแบบตกใจนะก็คือเอา feel feel ตัวเองเนี่ยมาลองตัด ตกใจ ก็อาจจะมีสูตรที่ค่อนข้างตึงมือกว่านี้นะครับนี่ยังยังสำหรับผมผมว่ามันยาวไปนิดหนึ่ง นะฮะก็ ผลทดสอบพอใจมากนะครับกับลูกปืนสามนัดนะครับรูขนาดนี้นะฮะ ก็พี่ๆท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ
Vài câu hứa em nói sẽ chẳng bao giờ xa
ตอนนี้ เหลืออยู่สองตัวนะครับท่านใดสนใจ ก็
từ đâu môi mềm thắm say đắm cho ai mơ màng,
ทักมานะฮะ กับตัว Tranformer น็อต ไทเทเนียมแท้
cứ ngỡ bên nhau
เก้าจุดนะครับ
nồng nắm bao lâu,
มีที่นี่ที่เดียวในสยามประเทศ
dịu dàng em khẽ trao.
กับผม รันชอเอราวัณครับ
Vậy tại sao em gieo vào tim này xót xa, chỉ vì thứ tha bao lâu anh cứ như.